น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ สามสิ่งควรพกไว้ติดกระเป๋าสตางค์ยิ่งพกยิ่งรวย ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ สามสิ่งเรียกทรัพย์ที่ควรมีติดกระเป๋าสตางค์ วันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับการพกของมงคลติดกระเป๋าสตางค์เพื่อเรียกทรัพย์สำหรับคนไหนที่ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้สามารถช่วยดูดทรัพย์ได้ ใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องของการเงิน ก็ควรที่จะลองไปหาของสามสิ่งนี้มาเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ เพราะว่ามันอาจจะช่วยในเรื่องของเคล็ดลับการดูดทรัพย์ก็เป็นได้ค่ะ เอาเป็นว่าลองไปรับฟังดูค่ะว่าสามสิ่งที่ควรมีติดกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์มีอะไรกันบ้าง แต่บอกก่อนนะคะว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ สามสิ่งเรียกทรัพย์ที่ควรมีติดกระเป๋าสตางค์ หนึ่ง เหรียญโบราณค่ะ อีกหนึ่งความเชื่อที่ยึดถือมาแต่โบราณ คือให้เราเก็บเหรียญโบราณติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ เชื่อว่ายิ่งเก่ามากเท่าไหร่จะยิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งยังช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้าย ภูตผีปีศาจต่างๆได้ และเหรียญที่เหมาะแก่การเก็บที่สุดก็คือเหรียญเก่าหนึ่งสตางค์ในสมัยก่อน เชื่อว่าจะช่วยหนุนดวงเรื่องการเงิน โดยเฉพาะผู้ที่ค้าขายปล่อยสินเชื่อจะมีกำไรไม่ขาดทุนค่ะ สอง การ์ดสีเหลือง เพราะเชื่อว่าการ์ดสีเหลืองเป็นตัวแทนของธาตุดิน ธาตุแห่งความเป็นปึกแผ่น มั่นคง เสริมดวง เรื่องการงานการเงินได้ อาจจะเก็บเป็นบัตรเครดิต บัตร เอ ที เอ็ม ที่มีสีเหลือง หรือซองใส่บัตรสีเหลือง พกติดไว้ในกระเป๋าสตางค์เสมอ งานที่ทำอยู่จะก้าวหน้ารวดเร็ว ไม่มีปัญหาติดขัด ไม่ต้องเปลี่ยนงานบ่อยๆค่ะ สาม โบราณเชื่อว่าหากอยากมีเงินเก็บ ก็ควรเก็บธนบัตรที่มีเลขลงท้ายเป็นเลขมงคลไว้ในกระเป๋าสตางค์เสมอ เช่น ลงท้ายด้วยเลขแปด หรือว่าเลขสี่ เพราะเชื่อว่าเป็นเลขที่มีอำนาจ แฝงเรื่องความมั่นคง จะช่วยหนุนดวงเรื่องการเงิน ทำให้มีเงินไหลเข้ากระเป๋าสตางค์ไม่ขาดสาย ควรเก็บไว้ในช่องใดช่องหนึ่งของกระเป๋า เพื่อไม่ให้ปะปนกับธนบัตรใบอื่นค่ะ และไม่ควรนำออกมาใช้โดยเด็ดขาด ธนบัตรมงคลหรือเงินขวัญถุง วันนี้เรามีข้อแนะนำสำหรับการเก็บเงินขวัญถุงตามวันเกิดที่หลายคนมีความเชื่อเรื่องของเงินขวัญถุง เงินนำโชค เลขมงคล แบงค์เลขมงคล เลขไหนที่ควรเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ เลขไหนช่วยเสริมเรื่องการเงินการงาน เลขไหนดี เลขไหนสวย ลองมาติดตามรับฟังค่ะ วิธีเรียกเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ตลอดปี เงินขวัญถุงตามวันเกิด แบงค์ขวัญถุงตามวันเกิด ที่ควรพกติดไว้ในกระเป๋าสตางค์ เงินขวัญถุงตามวันเกิด สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ควรเก็บแบงค์หนึ่งพัน เงินขวัญถุงประจำวันเกิด สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ควรเก็บแบงค์หนึ่งร้อย เงินขวัญถุงประจำวันเกิด สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ควรเก็บแบงค์ห้าร้อย เงินขวัญถุงประจำวันเกิด สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ควรเก็บแบงค์หนึ่งพัน เงินขวัญถุงประจำวันเกิด สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ควรเก็บแบงค์หนึ่งร้อย เงินขวัญถุงประจำวันเกิด สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ ควรเก็บแบงค์ห้าร้อย เงินขวัญถุงประจำวันเกิด สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ ควรเก็บแบงค์หนึ่งพัน เงินขวัญถุงประจำวันเกิด สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ควรเก็บแบงค์ห้าร้อย เลขแบงค์ขวัญถุงตามวันเกิด ชนิดของธนบัตรที่จะพกติดกระเป๋าสตางค์ไว้ ก็ควรต้องดูด้วยเช่นกัน เช่น คนเกิดวันไหน ควรพกแบงค์อะไรดี โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ เลขแบงค์ขวัญถุงสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เลขเงินเข้ามาคือเลขสี่ เลขมีคนอุปถัมภ์ทางการเงินคือเลขสาม เลขเงินทองไม่ขาดมือคือเลขเก้า เลขมีโชคมีลาภคือเลขเจ็ด เลขได้สมบัติเก่าคือเลขหนึ่ง เลขปลดหนี้คือเลขแปด เลขแบงค์ขวัญถุงผู้ที่เกิดวันอังคาร เลขเงินเข้ามาคือเลขเจ็ด เลขมีคนอุปถัมภ์ทางการเงินคือเลขเก้า เลขมีเงินทองไม่ขาดมือคือเลขหก เลขมีโชคลาภคือเลขสี่ เลขได้สมบัติเก่าคือเลขหก เลขปลดหนี้คือเลขหนึ่งค่ะ เลขแบงค์ขวัญถุงผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน เลขเงินเข้ามาคือเลขเก้า เลขมีคนอุปถัมภ์ทางการเงินคือเลขสาม เลขเงินทองไม่ขาดมือคือเลขสอง เลขโชคดีมีลาภคือเลขสี่ เลขได้สมบัติเก่าคือเลขแปด เลขปลดหนี้คือเลขหกค่ะ เลขแบงค์ขวัญถุงสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน เลขเงินเข้ามาคือเลขเก้า เลขมีคนอุปถัมภ์ทางการเงินคือเลขสาม เลขเงินทองไม่ขาดมือคือเลขสอง เลขโชคมีลาภคือเลขสี่ เลขได้สมบัติเก่าคือเลขแปด เลขปลดหนี้คือเลขหกค่ะ เลขแบงค์ขวัญถุงสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี เลขเงินเข้ามาคือเลขหก เลขมีคนอุปถัมภ์ทางการเงินคือเลขห้า เลขเงินทองไม่ขาดมือคือเลขเก้า เลขมีโชคมีลาภคือเลขสอง เลขได้สมบัติเก่าคือเลขสี่ เลขปลดหนี้คือเลขสามค่ะ เลขแบงค์ขวัญถุงสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ เลขเงินเข้ามาคือเลขเก้า เลขมีคนอุปถัมภ์ทางการเงินคือเลขหนึ่ง เลขมีเงินทองไม่ขาดมือคือเลขสอง เลขมีโชคมีลาภคือเลขสาม เลขได้สมบัติเก่าคือเลขห้า เลขปลดหนี้คือเลขแปดค่ะ เลขแบงค์ขวัญถุงสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ เลขเงินเข้ามาคือเลขแปด เลขมีคนอุปถัมภ์ทางการเงินคือเลขศูนย์ เลขเงินทองไม่ขาดมือคือเลขหก เลขมีโชคมีลาภคือเลขสี่ เลขได้สมบัติเก่าคือเลขหนึ่ง เลขปลดหนี้คือเลขสองค่ะ เลขแบงค์ขวัญถุงสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เลขเงินเข้ามาคือเลขสี่ เลขมีคนอุปถัมภ์ทางการเงินคือเลขหก เลขเงินทองไม่ขาดมือคือเลขแปด เลขโชคดีมีลาภคือเลขห้า เลขได้สมบัติเก่าคือเลขศูนย์ เลขปลดหนี้คือเลขเจ็ด ก่อนที่จะนำเงินขวัญถุงลงในกระเป๋าสตางค์ก็ควรที่จะสวดมนต์ วันนี้เรามีคาถามหาลาภมหารวยมาให้ทุกท่านได้สวดก่อนที่จะนำเงินขวัญถุงลงในกระเป๋าสตางค์เป็นพระคาถาของพระครูสุนทรธรรมวินิตหรือหลวงพ่อรวยปาสาธิโกแห่งวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อรวยท่านเป็นเกจิชื่อดัง คาถาของท่านขึ้นชื่อในเรื่องของการเรียกทรัพย์ เรียกโชค เงินทองไหลมาเทมา ก่อนว่าพระคาถาให้ตั้งนะโมสามจบ หลังจากนั้นก็ให้ว่าพระคาถาเก้าจบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโส คุณวิภาสัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ